ฟุตบอลไทยครับเมื่อคืนที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวทั้งทีมชาติแล้วก็รวมไปถึงสโมสรด้วยนะครับโดยเฉพาะในถ้วยเอเชียครับ เอ เอฟ ซี Champions League ทู ในกลุ่ม F เมื่อคืนที่ผ่านมาราชบุรี เอฟ ซี ของไทยก็ผลงานยอดเยี่ยมนะครับเปิดบ้านถล่มอีสเทิร์น เอฟ ซี จากฮ่องกงไป ห้า ประตูต่อหนึ่ง ศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ทู รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F นะครับนัดที่สี่ราชบุรี เอฟ ซี ตัวแทนจากไทยครับก็เปิดบ้านรับการมาเยือนของ อีสเทิร์น เอฟ ซี จากฮ่องกงครับ ของเราก็อยู่ในเสื้อสีแสดกางเกงขาวนะครับวันนี้จำเป็นต้องชนะหากหวังที่จะเข้ารอบครับเริ่มเกมมาเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นนะครับ โอ้เป็นเดนิลซ่าเปเรราจูเนียร์นะครับจ่ายบอลให้กับทานน่าครับซัดเข้าไปขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ดาวเตะชาวสเปนครับ ดูบรรยากาศ แฟนๆนี่ก็เข้ามาให้กำลังใจนะครับ เนี่ยครับคือพักบอลกลับมาแล้วก็เข้าขวาของทาน่าเลย จากนั้นเกมมาถึงนาทีสามสิบเก้าเจสซี่เคอร์รัน ได้บอลหลุดเข้าไปโล่งๆแบบนี้แล้วก็ตบกลับเข้ากลางให้กับเดนิสันเปเรราจูเนียร์ครับก็ยิงโล่งๆให้กับราชบุรีครับ นำห่างสองต่อศูนย์ จบครึ่งแรกไปก็สบายๆครับครึ่งเวลาหลังมาแค่สี่นาทีคนดีคนเดิมครับเดนิสันเปเรราจูเนียร์นะครับก็หลุดเดี่ยวเข้าไปก่อนจะยิงนิ่มๆจังหวะนี้ครับนำห่างสามประตูต่อศูนย์ เนี่ยครับดูจากภาพช้าก็เหลือๆนะครับวิ่งสอดขึ้นมาครับ เดนิลสัน แล้วก็มาถึงนาทีห้าสิบหกคือลูกนี้ ต้องให้เครดิต เอ็น จี ว่าก่อนนะครับคือล็อกสวยๆแล้วก็ไหลกับเดนิลสันเปเรรายิงโล่งๆนำ สี่ศูนย์ ครับแล้วก็ต้องถือว่าเป็นแฮตทริกของเดนิลสันด้วยนะครับ เนี่ยครับ จากนั้นเกมมาถึงนาทีเจ็ดสิบสี่ ทีมเยือนครับ อีสเทิร์นก็มาตีไข่แตกจากการขึ้นโหม่งเสาแรกของยูโอคุโบะ นี่เป็นตัวญี่ปุ่นนะครับที่ไปเล่นอาชีพที่ฮ่องกงแหละครับไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสี่ ล็อกหลอกจังหวะแรกแล้วก็โฉบโหม่งที่เสาแรกก่อนครับ จากนั้นนาทีแปดสิบเก้า อิกซานฟานดี้นี่ครับตวัดยิงด้วยขวาครับของหน้าทีมชาติสิงคโปร์นะครับ ก็เป็นประตูปิดกล่องให้กับราชบุรีเปิดบ้านถล่มอีสเทิร์นไปห้าประตูต่อหนึ่งนะครับเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มนะครับจบเกมราชบุรีเปิดบ้านถล่มอีสเทิร์นไปห้าประตูต่อหนึ่ง
อืม
เท่ากับว่าผลงานของราชบุรีเนี่ยคือก่อนหน้านี้แพ้มาสองนัดรวดนะ
ค่ะ
นี่เป็นชัยชนะนัดแรกก็เลยทำให้เก็บเพิ่มเป็นสามคะแนนนะครับยังรั้งอันดับสามของตารางด้วยการลงเล่นสามนัดชนะหนึ่งแพ้สองนะครับส่วนอีสเทิร์นนี่แพ้รวดยังไม่มีแต้มส่วนจ่าฝูงในกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกัมบะโอซาก้าทีมจากเจลีกนะครับชนะสามนัดรวดเก้าคะแนนเต็มแล้วก็นำดิ่งสโมสรจากวีลีกเวียดนามเนี่ย
อืม ค่ะ
พวกเขามีอยู่หกคะแนนอยู่อันดับสองในตอนนี้ครับ
อ๋อ กัมบะนี่ก็ถือว่า ลอยลำแบบไร้คู่แข่งในกลุ่มนี้เลยนะคะ
ครับ
ส่วนราชบุรีเองก็ถือว่าเมื่อวานจัด line up
อืม
เต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวต่างชาติ แล้วก็มีธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร
ใช่
ลงทำการแข่งขันด้วย
คือแพ้มาสองนัดรวดไงดังนั้นถ้าหวังจะเข้ารอบต้องชนะเท่านั้น
ค่ะ
ส่วนวันนี้เดี๋ยวตามมันต่อนะครับ ยังมีอีกสองสโมสรตัวแทนจากไทยนะ
อืม
บี จี ปทุมเนี่ยจะบุกไปเยือนคาย่าที่ฟิลิปปินส์
ค่ะ
ก็จะเล่นกันช่วงราวๆห้าโมงเย็นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวแทนของไทยก็คือแบงคอก ยูไนเต็ดของเรานี่แหละ
อืม
จะเปิดบ้านเจอกับไลออนซิตี้ทีมที่พูดตรงๆว่าแฟนบอลนี่คุ้นกันเยอะเพราะไลออน
ค่ะ อืม
ซิตี้นี่เจอสโมสรจากไทยบ่อยมาก
ใช่ค่ะแล้วเขาก็ถือว่ามีผู้เล่นที่เป็นตัวต่างชาติค่อนข้างเยอะนะคะเป็นอีกหนึ่งทีมที่ผลงานเรียกว่าก็ไม่ไม่แย่เลยถือว่าทำได้ดีด้วย
ครับ อืม ครับ อืม
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทางสโมสรไทยอีก สอง ทีมที่เหลือด้วยนะคะ
ครับ